สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่ง แถแทง นึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง ลูกอีสานเนาะ ข่อยเป็นคนอีสาน คนอีสานของแท้ลูกข้าวเหนียว บ่ว่าสิอยู่ไสกะ นึ่งข้าวเหนียวกินคือเก่าพี่น้องอยู่กรุงเทพกรุงไทยเด้นี่ อยู่บ้านเช่าอยู่กรุงเทพ กะนึ่งข้าวเหนียวกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย นั่น เสียที่แต่ว่านึ่งแก๊สพี่น้องนึ่งแก๊ส มันต้องก็ต้องนึ่งแก๊สเพราะว่ามันบ่มีบ่ได้อั่นมีเตาถ่านพี่น้องบ่ได้ซื้อเตาถ่านมาไว้ สะดวกสบายก็ แก๊สนี่ล่ะเออ ก็เลยนึ่งแก๊ส แต่มันก็ใครก็ซื้อเขากินเด้อพี่น้อง ซื้อเขากินนั่นบ่แซ่บบ่แซ่บ บางคนน่ะเขาเจ้านึ่งบ่เป็นนึ่งข้าวเหนียวแบบ นึ่งเยื่อยๆจั่งใดดอกข้าวเหนียวน่ะมันเยื่อยมันบ่แซ่บ มันเป็นโพเพเออ ผู้หนึ่งผู้หนึ่งบ่แซ่บก็นึ่งบ่แซ่บอีหลีเด้พี่น้องอืม ไปซื้อข้าวอยู่ อยู่ร้าน ไปตลาดเนาะเขาเจ้าเป็นคนไทยเขาเจ้าบ่เป็นคนอีสานแต่ว่าเขานึ่งเขามานึ่งข้าวเหนียวขายแต่คนไทยเขาบ่เอิ้นนึ่งนะเขาเอิ้นหยัง หุงข้าวเหนียวเออเขาเอิ้นหุงข้าวเหนียวอืมเขาเจ้าก็ อัน มันมันมันเป็นข้าวที่แบบข้าวเก่ามั้งพี่น้องเออ เหมือนกับสิเป็นข้าวเก่า ข้าว เหลืองๆพี่น้องข้าวเวลาเขาเจ้าเอามานึ่งขายน่ะพอเวลามันมันพอเวลามันอันนี้แล้วมันเยื่อยแหมเออมันเป็นเยื่อยๆมันบ่เป็นจั่งซี้เดะ อ่า อันนี้เรานึ่งกินเองน่ะมันแซ่บพี่น้อง อืม นึ่งกินเองน่ะมันได้กินแซ่บ ได้กินแซ่บแล้วก็บ่เยื่อยเป็นข้าวเย็นก็ยังกินได้ ซื้อซื้อข้าวบ่ได้เอามาแต่บ้านดอกพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดนาคือกันเนาะ อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ทำนานะคะ ก็เลยต้อง อันนี้คือเก่าแหละพี่น้องซื้อ ซื้อข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวกิโลเอา แล้วก็มาม่าหนึ่ง อืม อยู่ห้องเช่า มันก็นึ่งแก๊สใช้แก๊สจั่งซี้ คันมื้อใดวันหยุดเสาร์ อาทิตย์จั่งซี้อ่า วันหยุดก็บางเทื่อก็ นึ่งเตาถ่านอ่าซื้อเตาถ่านตื้อซื้อเตามาซื้อถ่านมานึ่งอืม มันก็สิแซ่บกว่ากันพี่น้องก็สิแซ่บกว่ากัน พู้นอันขอโทษขออภัยถ้วยแช่เพิ่นได้ล้างอยู่พู้น <laughs> ก่อนสิไปอาบน้ำพี่น้องก่อนสิไปอาบน้ำว่าสิไปอาบน้ำหั้นล่ะก็เลยรอใส่ข้าวซะก่อน ใส่ข้าวแล้วก็จั่งสิไปอาบพี่น้องอืมอากาศร้อนแรงช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะพี่น้องเนาะ หน้าร้อนแล้วช่วงนี้ร้อนคักร้อนแน่ ร้อนอีหลีอีหลอร้อนกะด้อกะเดี้ยเออช่วงนี้ ร้อน กลางวันมานี่แฮ่งร้อนแรงพี่น้องเอ้ยกลางวันมานี่เปิดประตูห้องออกนี่อู้ย บ่ต้องห่วงอายร้อนทางออกวือวือพี่น้อง อืม ทางพี่น้องร้อนบ่ก็สิร้อนคือกันล่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นเดือนเมษา เพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าร้อนแม่นบ่ล่ะเออแต่ว่าบางหม้องก็ข่าวพายุเข้า เสียงกับโก้ฮ้องพี่น้องตุ๊กแกตุ๊กแก มันฮ้องอยู่ในป่าเพราะว่าหลังห้องมันเป็นป่าพี่น้อง มันสิมีกับโก้มาอยู่ คนอีสานเอิ้นกับโก้เนาะ แต่ว่าคนไทยจะเรียกตุ๊กแก อืม คนอีสานเอิ้นกับโก้ <laughs> กับโก้ ได้ได้ feel บรรยากาศบ้านเฮาเด้อพี่น้อง เออนึ่งข้าวเหนียวกับโก้ฮ้องพร้อม เพราะว่าตอนนี้เป็นตอนกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ เอาอันนี้นึ่งข้าวเหนียวมาฝาก ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย